สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่วีเช่นเคยนะครับ ในช่วงหนูน้อยนักดนตรีคีย์บอร์ด วันนี้พี่วีจะมาในเพลงทะเลสีดำนะครับ น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า เพลงทะเลสีดำเล่นคู่กับคีย์บอร์ดเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับ พร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยนะครับ ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่ ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ เธออาบเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ อาจมองไม่เห็นเส้นขอขอบฟ้าไกล ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป เธอแน่ใจ ฉันแน่ใจ ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า ค่ำคืนเหน็บหนาว จับมือฉันไว้ ทะเลสีดำ ไม่ต้องหวั่นไหว จะทำเช่นไร กอดฉันไว้เธอ สำหรับเพลงทะเลสีดำนะครับ ก็จะมีคอร์ดแรกคอร์ด G คอร์ดที่สองคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด A minor คอร์ด E minor คอร์ด B minor คอร์ด E สุดท้ายคอร์ด C minor นะครับ ครับพร้อมแล้วเราไปรับฟังเพลงทะเลสีดำพร้อมๆกันเลยนะครับ ทะเลสีดำ คอร์ด G ไม่มีแสงไฟ A minor มองไม่เห็นทาง D เธอกลัวหรือไม่ คอร์ด G ได้ยินเสียงเธอ คอร์ด G จะกลัวอะไร คอร์ด A minor จับมือฉันไว้ คอร์ด D ฉันก็อบอุ่นหัวใจ คอร์ด G เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ คอร์ด D minor แล้วก็ E minor อาจมองไม่เห็นเส้นขอขอบฟ้าไกล คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D ยังมีเสียงดวงดาวจะคอยนำทาง คอร์ด B minor แล้วก็คอร์ด E ให้เราก้าวไป A minor เธอแน่ใจ คอร์ด D ฉันแน่ใจ คอร์ด G ทะเลสีดำ คอร์ด C ไม่นานก็เช้า คอร์ด G ข้ามคืนเหน็บหนาว คอร์ด C จับมือฉันไว้ คอร์ด G ทะเลสีดำ คอร์ด C ไม่นานก็เช้า จะทำเช่นไร คอร์ด C แล้วก็ C minor นะครับ กอดฉันไว้เธอ ลงท้ายด้วยคอร์ด G นะครับ ครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเพลงทะเลสีดำ น้องๆเอาไปฝึกเอาไปเล่นกันเยอะๆนะครับจะได้เก่งๆสำหรับวันนี้พี่วีก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วมาพบกันใหม่ในวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมง ทาง Facebook mhsICT Fanpage หรือค้นหาอุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน หรือช่อง YouTube mhsICT อุทยานการเรียนรู้แม่ฮ่องสอน และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ